สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับมื้อนี้จากที่ว่าเมื่อวานเมื่อคืนอีหล่า เล่นคอนเสิร์ตอยู่โดมสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็อีหล่าตื่นเช้ามาก็ไปไสครับพี่น้องไปจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องไปเฮ็ดหยัง นี่แหละกำลังสิมาคุยนั่นแหละครับพี่น้องเนาะว่าบ่น่าเชื่อว่าสิเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับอีหล่าเฮาเพราะว่าสุเทือก็เห็นแต่ว่าอีหล่าไปให้กำลังใจหรือไปเบิ่งสิ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เคยคิดว่าอีหล่าสิได้ไปลงเตะบอล ก็คือเอาง่ายๆกับมื้อนี้อีหล่าไปหนองน้อยไปหนองบัวลำภูเนาะพี่น้องก็ไปเล่น กีฬาการกุศลคือลงไปเตะบอลกับเขาล่ะครับพี่น้อง ป๊าดจักสิว่าจังใดครับพี่น้องขนาดลงไปเล่นบอลก็ยังน่าฮักเลยครับพี่น้องเนาะบ่ผิดพลาดเลยครับอีหล่าเฮาใส่ชุดหนังก็น่าฮักไปตลอดครับพี่น้องแม้แต่ว่าใส่ชุดกีฬาหน่อยๆแน่แฮงตัวน่าฮักหลายพี่น้องเนาะจักไอ้ได้เตะหรือบ่เตะนะอันนั้นอีกเรื่องนึงครับพี่น้อง <laughs> ขอให้ได้ลง <laughs> นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละคือแบบว่า บ่น่าเชื่อนะครับพี่น้องว่า ลูกสาวเฮาสิได้ไปลงสนามขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องก็มาจากไสครับพี่น้องมาจากความปังความดังของอีหล่านะครับพี่น้องไปไสก็มีแต่คนรับเชิญไปนะครับพี่น้องแล้วก็ รับเชิญไปเล่นไป ม่วนกับ บอลกันสนของ ดารานะครับพี่น้องทั้งดารานักร้องดังจังซี่เนาะที่ว่ามาเล่นตรงนี้ครับหนองบัวลำภูก็คือจะเป็นสนาม ไอดอลอีสานคลับติครับพี่น้องไอดอลอีสานคลับแม่นบ่ครับพี่น้องอยู่หนองบัวลำภูนี่แหละครับพี่น้องเห็นแล้วก็ภูมิใจกับอีหล่าที่หล่าได้ไปเล่นน้ำที่ได้อีหล่าไปลงไปแลนออกกำลังกายแน่ผมเชื่อว่าอีหล่ากลับมานี่ต่อไปนี้อีหล่าต้องออกกำลังกายหลายกว่านี้ครับพี่น้องเพราะหยังเพราะว่าคันเชื่อว่าใครอีหล่าได้แลนแน่เนี่ยสิฮู้เลยว่ามันเมื่อยครับพี่น้องแต่ก็อีหล่าก็ได้ย่างเล่นย่างปกตินะครับพี่น้องในแนมแบบว่า ดาราดัง <laughs> คือเฮ็ดหยังก็น่าฮักครับพี่น้องความที่เฮาเห็นนะครับพี่น้องเฮ็ดหยังก็น่าฮัก แล้วมันตรงนั้นมันบ่พอครับพี่น้องหลังจากอีหล่าเตะบอลแล้วออกมานะครับพี่น้องก่อนที่สิไปไอ้เทมินิคอนเสิร์ตน่ะพี่น้องเอ้ย สนามแตกครับพี่น้อง สนามข้างนอกด้านนอกก็แตกครับพี่น้องมีแต่ FC ครับพี่น้อง FC เด็กหน่อยเอ้ยผู้ใหญ่เอ้ยนักเรียนเอ้ยสิมาขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็นสินะพี่น้องเนี่ยนี่แหละภูมิใจครับพี่น้องภูมิใจที่ว่าเห็นอีหล่าไปไสก็ตามสิเป็นแบบนี้ตลอดตั้งแต่ ความดังความปังอีหล่าเกิดขึ้นมานี่แห่งชูมือเนี่ยมันก็คือดังจนสุดแล้วครับพี่น้องคืออีหล่าว่าครับพี่น้องว่าเมื่อคืนเนี่ยว่าอีหล่าเนี่ยดังสุดแล้วคือสุดของอีหล่าแล้วก็คือสุดปังแล้วครับพี่น้องก็คือสุดปังคือจังใดคือดังแล้วครับพี่น้องดังบ่มีมือลงแล้วจังใดก็คือเป็นนัก เป็นคนดังแล้วครับพี่น้องตอนนี้อีหล่าเฮานะเป็นคนดังแล้วบ่มีสิทธิ์ว่าบ่แม่นคนดังบ่แม่นคนอันนั้นบ่แม่นล่ะครับพี่น้องเป็นแล้วนี่แหละก็คือซุปเปอร์สตาร์คนดังเป็นนักร้องดาราที่ดังเด่น ในประเทศไทยแล้วครับพี่น้องเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยแล้วครับพี่น้องที่ชื่อเสียงในประเทศไทยที่ว่าไปไสก็ตามใครบ่ฮู้จักนี่แปลกครับพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่เพราะว่าหยังมันดังอีหลีครับพี่น้องใน YouTube เอยในโทรทัศน์เอยไผก็อยากเอาไปลงครับพี่น้อง YouTube เพจเอยช่องใดกับไผก็อยากเอาไปลงเพราะหยังครับพี่น้องได้เบิ่งเอาลงไปแล้วมีคนเบิ่งครับพี่น้องมีคนเบิ่งมีคนติดตามมีคน เขาไปเม่นเขาไปหาเขาไปเบิ่งนี่แหละครับพี่น้องทุกคนก็เลยอยากจะไปเบิ่งอยากไป ลงอยากไปให้คนที่มาติดตามช่องสินะพี่น้องเนาะก็ผมก็อีกคนนึงล่ะครับพี่น้องที่เป็นเรื่องจากที่ว่าบ่ได้ติดตามอีหล่าเนาะก็เลยได้มาคุยได้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าแต่ละมื้อ คือมื้อนี้ก็คืออีหล่าก็ ที่ว่าไปเล่นบอลอยู่หนองบัวลำภูนะครับพี่น้องสนามไอดอล อีสานคลับนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีคอนเสิร์ตนี่มีคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆก็ บ่หลายเท่าไหร่ครับพี่น้องเป็นแบบว่าน่าจะเป็นกลุ่มๆของนักกีฬากลุ่มของ กลุ่มนั่นที่เฮ็ดการกุศลขึ้นมาเพื่อซอยเหลือคนนะครับพี่น้องซอยเหลือคนพิการหรือว่าซอยเหลือคนลำบากยากเย็นเนี่ยจะประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะที่เห็นๆน่ะก็มันเป็นกีฬา การกุศลครับพี่น้องนี่ล่ะ คือง่ายๆเนาะที่ว่าหนึ่งน่ะที่ว่าอีหล่าออกมานะที่ว่า FC โอ้โห ทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่มีแต่คนแบบยอมรับว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องความปังของอีหล่าเฮาไปไสก็บ่แปลกแล้วครับพี่น้องต่อไปนี่ไปไสก็บ่แปลกแล้วมันเป็นคนดังไปแล้วเป็นคนซุปเปอร์สตาร์แห่งดังไปเรื่อยๆครับพี่น้องอนาคตแห่งดังไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่า นี่คือเป็น นักร้องตัวจริงแล้วตัวนักร้อง ซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงแล้วครับพี่น้องเป็นโด่งดังแล้วไปก็สิ อยากสิเอาง่ายๆนะครับพี่น้องผมสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้อง เรื่อง หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าเนี่ย คันมองได้เนี่ยได้อีหล่าไปเนี่ยมันสู่รู้สึกมันคึกคืนขึ้นเพราะว่าหยังมีคนที่อยากจะมาเบิ่งมีคนที่อยากมาหาสิเนาะพี่น้องเนาะก็เลยกลายเป็นว่ามันคึกคืนขึ้นคึกคืนขึ้นแล้วก็และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีหล่าไปห้องไซก็ตามนะ หรือสีเล็กสีน้อยจังไดน่ะ มีมาไล่อยู่เลยครับพี่น้องมีติปอยู่เลยให้อีหล่านี่แหละครับพี่น้องความแปลกของเฮาก็สังเกตบ่ครับพี่น้องคนอยากให้นะครับพี่น้องคืออยากให้ คือว่าง่ายๆคือ ไอ้พ่อกรรชัยว่านั่นแหละไผบ่ได้ให้เนี่ยบางเทื่อสิฮ้องไห้เจ้าของอะครับพี่น้องคือแบบว่าอยากให้อะอยากให้ด้วยใจให้อยากให้ด้วยความจริงใจอยากให้อีหล่ามีอยากให้อีหล่าได้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะถึงสิฮู้ว่าอีหล่ามีแล้วตอนนี้แต่ทุกคนก็อยากสิให้คือเก่าครับพี่น้องนี่แหละคือความแปลกของแต่ละมื้อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ความแปลกอย่างหนึ่งก็คือคนเนี่ยพยายามสิเว้าให้อีหล่าเว้าเรื่องหวยเรื่องเลข เรื่องเลขขึ้นมาล่ะพี่น้อง เพราะหยังคันอีหล่าเว้าเผลอเว้ามื้อใดขึ้นมานี่ มันสิออกครับพี่น้อง มันสิออก มันสิไปออกอีหลีครับพี่น้อง มันชอบออกอีหลี นี่แหละคือความแปลกอีกอันหนึ่งที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อที่ว่ามันแปลก ก็แปลกตรงนี้แหละครับพี่น้อง แปลกที่ว่าได้เว้าอิหยังมาโดยที่บ่ตั้งใจนี่ ชอบออกเป็นเลข เป็นตัวเลข เป็นเฮ็ดให้คนน่ะ มีโชค มีลาภจั่งซี้นะพี่น้องเนี่ย นี่แหละ ทุกคนก็เลยอยากสิตาม ติดตาม อยากสิเบิ่งว่าอีหล่าเว้าหยังแต่ละมื้อ นี่ล่ะ อีหล่าเว้าหยังแหน่ ก็คนก็สิอยากไปตามไปเบิ่งจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละความแปลกที่เกิดขึ้นกับอีหล่า หลายๆ เรื่องที่เฮาเห็นอยู่ ที่เฮาติดตามนี่ เฮาก็เห็นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าอยู่ตลอดนะครับพี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อเลยว่ามันสิเป็นแบบนี้ เกิดตั้งแต่แรกๆ เลยเห็นบ่ครับพี่น้อง อีหล่าที่ไปตั้งแต่ไปแก้บนอยู่ศาลฮันนี่จั่งซี้ มันความดังความปังมากกับสนัง เพราะมันเป็นตัวเลขนำครับพี่น้อง สองงวดนั่นน่ะก็ดันออกติดต่อกันเลยครับพี่น้อง ออกติดต่อกันสองเทื่อจั่งซี้ มันก็แปลกว่ะครับพี่น้อง นั่นแหละ คนก็เลยอยากติดตามอีหล่า อยากเบิ่งอีหล่าเนี่ย แล้วก็ด้วยความดังความปังความน่าฮักของอีหล่านำอะครับพี่น้อง ความน่าฮักของอีหล่าที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อเนี่ย นี่แหละที่ว่ามันแปลก แปลกเพราะตรงนี้ล่ะ นี่แหละ คือเว้าง่ายๆ ถ้ามันคิดอีกแบบหนึ่งก็ เอิ้นง่ายๆ ก็เจ้านางน้อยอะครับพี่น้อง เจ้านางน้อยศรีสะเกษที่เคยมีเรื่องราวเกิดขึ้นอยู่เมืองศรีสะเกษเนาะครับพี่น้อง เมืองศรีสะเกษกันทรลักษ์กันเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง เกิดหยังอยู่ศรีสะเกษนี่ หรือกันทรลักษ์ล่าสุดนี่ อีหล่าก็เอาของไปบริจาคตลอดครับพี่น้อง เพื่อซอย FC ซอยประชาชนที่เดือดร้อนที่ลำบากนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละคือความจริงที่เฮาเคยเห็น เฮาเคยติดตามมาตลอด จั่งใดก็ตามครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนล มากดไลค์กดแชร์ให้แน่ มากดเบิ่งโฆษณานำแน่เด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็ซอยสนับสนุนแน่ แท็กซี่หลงทางชาแนล สัปเหร่อ ป๋องๆ ก็เป็นพ่อฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งครับพี่น้องที่ได้ไปตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่แรกๆ จนได้ติดตามจนถึงซุมื้อนี่ก็เริ่มเบาลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณครับ